สวัสดีครับ วิดีโอนี้ก็จะมาสอนการแก้ปัญหานะครับ Account ที่ ใช้งานไม่ได้นะครับ สมมุติว่า เริ่มแรกนะครับ เอาโทเค็นมาวางเอาคุกกี้มาวางนะครับ แล้วกด ดึง Access Token นะครับ แล้วก็ ขึ้น Error แบบนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ คุณใส่คุกกี้ไม่ถูกนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะใส่คุกกี้ถูกนะครับ แต่ว่าที่ขึ้นแบบนี้เพราะเนื่องจาก Account Face อันนี้นะครับ ที่เราเอามาเนี่ย มันไม่ได้เชื่อมกับ ไอ จี นะครับ มันเลยดึง โทเค็นจากแอปไม่ได้นะครับ วิธีการนะครับก็คือให้กดตรงนี้นะครับ กดลิงก์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าใครกดแล้วแล้วมันไม่ได้เนี่ย โอเค เดี๋ยว ดู อันต่อจากนี้อีกทีนะครับ แต่เนี้ยกดให้ดูก่อนว่าโอเค ถ้ามันไม่ได้เนี่ยครั้งแรกเข้าไปกดตรงนี้ก่อน แล้วก็ กดดำเนินการครับ ในชื่อเราตรงนี้ต้องเป็นเฟซเฟซที่เราจะใช้นะครับ ตรงนี้นะครับ ต้องเป็นชื่อเฟซที่เราใช้นะครับ แล้วเราก็กด ดำเนินการ มันจะขึ้นอย่างนี้ปกตินะครับ ขึ้นแบบนี้แล้วก็ไปเอาคุกกี้มาใส่ใหม่แล้วกดดึงนะครับถ้ามันยังขึ้น อย่างนี้อีกนะครับ ให้เราทำตามวิธีที่สองนะครับ วิธีการนั้นก็คือ ให้เราไปที่ ไอ จี นะครับ Instagram นะครับ พิมพ์ไปเลยว่า instagram dot com นะครับ จากนั้นเราล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าใคร ยังไม่เคยสมัคร ไอ จี นะครับ ก็ Sign up ตรงนี้นะครับ แล้วก็สมัครด้วยเมล มั่วๆไปก่อนก็ได้นะครับ อย่าไปกดล็อกอิน with Facebook นะครับ ให้สมัคร ด้วยอันนี้นะครับ ส่วนถ้าใคร สมัครแล้วนะครับ ไอ จี สมัครแล้วเนี่ยให้ข้าม อันนี้ไปเลยไปเข้าล็อกอินได้เลยนะครับ แล้วรอไว้เลย ทีนี้วิธีการสมัครนะครับ ก็ ให้เรามาที่เว็บนะครับ f v i inbox นะครับ com นะครับ ส่วนใครมีเมลเนี่ย ก็สามารถเอาเมลตัวเองเนี่ยไปสมัครได้เลย แต่ถ้าใครยังไม่มีเมลเนี่ย ให้เข้ามาเว็บนี้ก่อนนะครับ f v i inbox dot com นะครับ มันจะเป็นเมลชั่วคราวนะครับ ทีนี้ตรงช่องตรงนี้นะครับ username เนี่ย เราตั้งเมลอะไรของเรามาก็ได้นะครับ เป็นมั่วๆเลยนะครับ ขอยาวๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ใครก็จะเข้าได้ครับ ถ้าเขารู้รู้ username ตัวนี้ครับ พอเรามาเนี่ย เราลองกดดู get email ก่อนนะครับ สังเกตกดแล้วเนี่ย มันจะไม่มีเมล อะไรขึ้นมานะครับ แสดงว่าโอเคใช้ได้นะครับ เราก็ เอา username อันนี้ไปนะครับ แล้วก็ ประกอบกับชื่อเว็บนะครับ แล้วก็ใส่ at นะครับ ก็จะเป็น username เราแล้วก็ at ตามด้วยชื่อเว็บนะครับ จากนั้น copy ไปนะครับ ไปที่ ไอ จี นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ mobile number or email นะครับ ก็ใส่ไปเลย password เราก็ตั้งของเราปกตินะครับ แล้วแต่ใครจะตั้งอะไรก็ได้นะครับ อ่าส่วนชื่อนะครับ เราก็ตั้งของเราไปนะครับ แล้วแต่นะครับ username ก็แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ เรากด sign up นะครับ อ่านี้ชื่อไม่ถูกนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะให้ใส่วันเกิดนะครับ แล้วก็ใส่วันเกิดไปนะครับ ให้เกิน สิบแปด นะครับ กด next ครับ จากนั้นใช้ confirm นะครับ เราก็ไปที่อีเมลที่เราใส่ไว้นะครับ แล้วกด get email นะครับ อย่าลืมนะครับ ใส่ username มันอันที่เราเอามานะครับ เราต้องจำอันนี้ได้นะครับ จากนั้นเรากดนะครับ แล้วก็จะได้เลขมานะครับ copy นะครับ แล้วก็มาวางนะครับ กด next นะครับ รอสักครู่นะครับ มันหมุนหมุนนะครับตรงนี้อาจใช้เวลาหน่อยนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็จะเข้าหน้านี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครเข้ามาแล้วเนี่ย มันขึ้นว่า อ่า โดนบล็อกนะครับ หรือโดนปิดการใช้งานนะครับ ให้เรากดต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมันก็จะให้ใส่เบอร์โทรนะครับ พอใส่เบอร์โทรเสร็จแล้วก็ อ่า มันก็จะมีให้ยืนยัน อ่า เลขรหัสที่ส่งไปในเบอร์โทรนะครับ แล้วก็มาใส่ได้เลย ก็จะเข้าใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ที่มันขึ้นบล็อกนะครับ มันเป็นปกติของ อ่า ไอ จี อยู่แล้วนะครับ ส่วนถ้าขึ้นแบบนี้เลยก็โอเคใช้ได้แล้วนะครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็คือถ้าใครมี Account ไอ จี อยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถเอามาล็อกอินได้เลยนะครับ หรือถ้าให้ดีเนี่ย เซฟเนี่ยก็คือ อ่า สร้าง ไอ จี ขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อมาทำอันนี้นะครับ จากนั้นมาที่ More นะครับ ไปที่ Setting นะครับ จากนั้นมาที่ Account Center นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยก็สังเกตนะครับ มันจะตรงนี้ครับ คล้ายๆกัน มาที่ Account Center จากนั้นนะครับ ตรง Add Account นะครับ ตรงนี้ต้องไม่มี Facebook นะครับ ถ้ามี Facebook อื่นเนี่ยให้ลบออกก่อนนะครับ แล้วก็ Add Account Facebook นะครับ แล้วก็ Add Account Facebook นะครับ Facebook เนี่ยเราต้องล็อกอินไว้ก่อนนะครับ เป็น Facebook ที่เราดึงโทเค็นไม่ได้นั่นแหละครับ เราเอามาล็อกอินไว้ก่อนเลย อ่าเนี่ยเรามาล็อกอินไว้ก่อนเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มากด Add Facebook Account นะครับ มันก็จะขึ้นมาดำเนินอ่าดำเนินการต่อแบบนี้นะครับ ก็กดดำเนินการต่อในชื่อ Facebook เรานะครับ อ่าพอขึ้นแบบนี้นะครับ กด continue นะครับ อ่าแล้วทีนี้นะครับ กด continue นะครับ กด allow นะครับ อ่าพอกดแล้วครับ มันก็ขึ้นอย่างนี้แล้วนะครับ เราก็ไปที่ตัวนี้นะครับ อ่า รีเฟรช นะครับ แล้วเราก็ไปที่ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็เอาคุกกี้มาใส่นะครับ พอคุกกี้มาใส่แล้ววางนะครับ มันก็จะดึงได้ปกตินะครับ อ่า แกมไหนก็ได้นะครับ ที่สามารถดึงคุกกี้ได้นะครับ ก็ Copy คุกกี้อันนี้นะครับ แล้วก็กลับมาที่ระบบนะครับ แล้วก็วางครับ แล้วก็กดดึงคุกกี้ ดึง Access Token นะครับ ก็จะเห็นขึ้นปกตินะครับ ทีนี้ถ้าเราจะทำเฟซอื่นต่อไปนะครับ ทีนี้พอเราทำ Account เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราอยากจะเปลี่ยน Account อื่นนะครับ ก็ให้เรามาที่เมนูตรงนี้นะครับ Account นะครับ จากนั้นตรงนี้นะครับ ที่เชื่อมต่อกับเฟซนะครับ ให้เรากด Remove นะครับ แล้วกดอันบนนะครับ Remove Account นะครับ แล้วก็ Continue นะครับ แล้วก็กด Yes Finish ครับ แล้วก็รอสักแป๊บนะครับอ่า เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ย ถ้าเราจะทำอีก เราก็เข้า Facebook ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็มากด Add Account ตรงนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมกับเฟซอีกรอบนะครับ